<laughs> เมื่อแฟนพากูมาสวนน้ำบอกว่ามีชุดวันพีชให้ใส่วันพีชในความคิดกู และวันพีชในความคิดแฟน เนี่ยวันพีชมันเป็นไงติดกันดั้มไม่พอยังติดวันพีชวันพีชนี่กูจะเข้าใจไหมกูก็เพิ่งมารู้จักแล้วนี่อะไรนมใหญ่จังเลยนมใหญ่จังเลย บางทีกูก็อยากเข้าใจนะอยากอินไปด้วย800กว่าตอน800กว่าตอนแล้วไงจะไปนั่งดูตอนเนี้ยมันก็ไม่ทันแล้วปะ เนี่ยมันบอกว่าอยู่ในเนี้ยมันมีชอปเปอร์กูกะมานั่งถ่ายรูป act art smart dog แล้วยังไงนี่ไงชอปเปอร์มัน เฮ้ยอันเนี้ยรู้จักพินอคคิโอพินอคคิโอ
พินอคคิโอพ่องดินี่อูซอฟนี่ยิงยิงยิง God อูซอฟเพื่อนกันเพื่อนกัน
แล้วพอกูจะอินด้วยหน่อยนะอยากมีส่วนร่วมในชีวิตไง พี่ชาย Luffy พี่ชาย Luffy หล่อมากเลยเอ็กอะ
เอสอะไรนี่ซันจิตัวโปรดเขาเลยเคยใส่ใจอะไรเขาบ้างปะเนี่ย
เอาดราม่าใส่กูอีกกูก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เอาบีมันนั่งอะไรตรงเนี้ย
โอ้เล่นเหนื่อยแล้วอ่ะอยากกินคาบีอ่ะ
คาบี้คาบี้ไม่ใช่คาบีรู้ไหมว่าคาบี้อ่ะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแล้ววันพีซอ่ะก็เป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นถ้าอยากกินอ่ะต้องเป็นที่หนึ่งก่อนนี่เลยเกมพิชิตวันพีซแข่งกันเปล่า
เอาไม่กลัวจะแข่งยังไง
อ่ะนี่กติกาเอาธงฝั่งนี้ปีนไปไว้ฝั่งนู้นเอาธงฝั่งนู้นปีนมาไว้ฝั่งนี้งงปะ กูก็งงถ้าชนะก็ได้กินคาบี้เลยแต่ถ้าแพ้ต้องเป็นเบหนึ่งอย่างเอาเปล่า
ได้นี่ไทยนี่สอดอนี่สอดอสไตล์กลัวที่ไหนไปเลยบ้าไปเลยบ้า
เดี๋ยวยังไม่เริ่มกลับมาเลยรีบเหรอ
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
กูซื้อกินก็ได้
ซื้อกินอะไรครับสอดอสไตล์นะครับศักดิ์ศรีเขาซื้อกินกันได้เหรอ
เออต้องทำไง
เอางี้ตีลังกาไปเลยไปกลับ10 รอบกลับมาเดี๋ยวค่อยกินคาวบี้เอาปะ
เอาดิดิวมา
ศักดิ์ศรีอะกินไม่ได้นะวางเลยวางเลย
ให้เลือกใหม่จะกินเขาหรือให้เขากินคาบี้
มึงไปก่อนเลย เร็วๆเลย วางเลยวางเลยดีๆเลยไปเลยเร็วไปดิครับ
โอ้
เร็วเลยเร็วเลยกลับ ไปเลยเร็วเลย
โอ๊ ย โอ้ไม่ไปแล้วหมี โอ๊ย
จะกินไหมคาวบี้เนี่ยข้าวเกรียบกุ้งกรอบอร่อยแบบญี่ปุ่นตัวจริงเนี่ยกินไหมโคตรเพลินเลย เฮ้ย
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.